I got a job in the valley, but today I didn't go. I need a day off, but the boss says hell no.
อร่อยครับ
ยังไม่ได้ถามเลย
And part of me thinks I ain't ever gonna make it back home.
สวัสดีครับ
But she got no love for me.
ก็มันลืมสุดท้ายแน่นอนเลยเนี่ย
Couch on the phone watching T V.
ปลาย่างปลาย่าง
แต่มันต้องมีคนคอยจับต้องมีคนที่แบบ
พี่ชายมาย่างปลาให้กิน ย่างกันแบบสดๆเลยฮะ นี่ปลานี่เพิ่งเอามาจากน้ำปิง ตรงนี้เลย
ตอนนี้ก็เป็นการละเล่นรูปแบบหนึ่งสำหรับเอ่อเด็กและพนักงานในออฟฟิศครับ คือการเสียบตัวหัวจนสลัดเพื่อจะได้สุ่มว่าใครจะโดนกินหมดแก้วอย่างนี้
And drink a disgusting amount.
อ้าวทุกคนปรบมือ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีปีใหม่ฮะสวัสดีปีใหม่ครับสวัสดีปีใหม่ครับ
จังหวะนี้อะไรก็ได้
Boys, I'm a coming to your town.
ทีน่ะ แล้วถามว่า เปรี้ยวเหรอ ถามว่าเปรี้ยวเหรอ ถาม เปรี้ยวเหรอ
เปรี้ยวอ่ะ
เดี๋ยวรถดับรถดับรถดับ
เปรี้ยวเหรอ เอาเร็วเลยเปรี้ยวเลย
อะไรอ่ะดูบุหรี่อ่ะ
อะไรอ่ะ ขนม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พี่ก็เล่นใหญ่เกินอ่ะ
Been drunk since I left and chain smoking
อ่ะโยนหนึ่งสองสาม อ้าวนึกว่าถ่ายวิดีโอ
วิดีโอครับ
เอาเหรออ๋อแฟนใครวะ
I ain't never gonna make it back home.
อีกรอบนึง รอบเดียวนะ
ถ้าเจ็บอีกรอบต้องเอาละ
ต้องเอานะมองขึ้นบนก่อน
แล้วสุดท้ายนะเปลี่ยนไม่ได้แล้วนะ
เดี๋ยว
สิบ
เบอร์หก
หกของใคร แล้วของ
นี่
ดาว
พี่ดาว
ของพี่ดาว
อ่ะดาวมอบ
อุ้ยโน่กล่องใหญ่จัง ขอบคุณครับขอบคุณครับก่อน นี่นี่มองนี่มองนี่ เรียนภาษา
เอาไปแม่ไปแม่
เบอร์สอง
เบอร์สองใคร
เฟิร์สตะกร้อง
อ๋อ
ตะกร้อง
กันแดดกันฝนได้
เก็บไว้
เฮ้ยพี่แกเบอร์อะไรวะ
ไม่รู้
ผมแกเบอร์อะไร
มองบนมองบนมองบน
มองบน
มองบนมองบนมองบนอย่าอย่าดูเดี๋ยวกูดูเองอย่า เบอร์แปดเฮ้ย
พี่ไก่พี่ไก่
อยู่เนี่ย
เออใช่
เอ้ยอ่ะสรุปได้ของกูใช่ครับของบอสบาทพี่
ไอ้เหี้ยเอ้ยทองร้อยบาทกู
อะไรเนาะอะไรอะไรจะไปเขย่าได้
ดูเองดูเอง เบอร์สี่
สีใครอะสี
จอย
จอยจอย เดี๋ยวแกะพร้อมกันครับเดี๋ยวแกะพร้อมกัน
Cause wherever it points, I'm a coming to your town.
เบอร์สามครับ
ของมึงบอกว่าเกต
เอ้ยของผม
เกตต่อ
มองบนครับมองบน
มองบนเออ
เลขที่ออกคือสิบสองครับ
สิบสอง หันหน้า
มองให้หรือตา
เบอร์เจ็ดของพี่จิ๊บ
เทียนพรรษาจุดเลยสองปี นี่ไปถามรถแม่โคได้เลย
ขอบคุณครับ
เบอร์หนึ่งครับ เน้น
เอ้ยพี่ได้น้ำหอม รู้กันอยู่
ตอนเนี้ยคือจะบอกว่าทุกคนอะจับของขวัญ ครบหมดละ แล้วทีเนี้ยเราจะมาดูเราจะมาดูว่าแต่ละคนอะได้อะไรกันบ้าง เอาเริ่มต้นที่ เก็ตไอ้เหี้ยมันที่เอาไว้แล้วซ้อมมวยไง
แล้วเนี่ยนี่เหรอชกชกเข้าไปนะ
อ่ามึงชกมา
พี่แน่ใจนะ
เออเดี๋ยวลองดู อ่า
อืม
จุ๊กจุ๊กอ่าลองเย็บเย็บเย็บสองครั้ง จึ๊กจึ๊กจึ๊ก
หมอน
หมอ
อ้าวครูได้เล่น
อ่าเปิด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  อ่า
อ้าว เอ้ยห้องหมอนไม่พอเนี่ยใช่ไหม
ขาดอีกสองคนนะหมอนะ
อันนี้จากใครนะจากใครนะ
สั่ง
อ๋อพี่สั่งพี่สั่ง โอเคได้หมอนะฮะน้องคือตอนนี้น้องน้องนิวได้หมอน ได้อะไรฮะ จากใคร พี่จอน ขอบคุณครับพี่ยัง ไม่สวย
หนูเห็นตั้งแต่แรกที่เขายื่น
เออไอ้ดาวไอ้ดาวได้อะไรดาวดาวได้อะไร
ได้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 ของไอ้นี่นี่ของตากล้องของตากล้อง
มันคืออะไรเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันเคลมพี่มากพี่ว่าเมื่อเช้าเว้ยมันบอกว่าไอ้เหี้ยแม่ของแพง
บอกว่ากันแดดกันฝนได้
อ่ะอย่างเช่น
แกอยากได้เนี่ยแกอยากได้เนี่ย
กันฝนยังไง มันกันฝนยังไง
มันกันกันกันละอองได้ไงพี่ มันกันละอองได้ไง
เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลย
เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูถามทีหนึ่ง ไอ้ตัวเนี้ย มันไม่ค่อยได้ออกกอง มึงเข้าใจไหม
เอาเผื่อได้ใช้เผื่อได้ใช้
อ๋อไม่ได้ใช้ อะไรเอ่ยหนึ่งสองฮึบ
อะไร
มึงเอาทิชชู่เปียกมามาแลกมานะ
เสื้อเสื้อไซส์ เอ็กซ์ แอล พี่
นี่เปิดมาเป็นเกงในอ่ะ
อ๋อมึงมึงเพื่อเอามาสกรีนเป็นเสื้อบริษัทใช่ไหมเนี่ย
ใช่เนี่ย
หมอหมอสุกี้อีกแล้ว
เอาจริงๆเก็ตน่าจะได้อันนี้นะ
แล้ว อุตส่าห์ซื้อหม้อแถมเอ้ยซื้อ power bank แถมหม้อไม่
อุ้ยอุ้ย หม้อสุกี้
พร้อมพร้อม
มึงเชื่อไหม มึงเชื่อกูไหมว่า
ว่าวันก่อนมันก็จับได้หม้อซุกี้
กูกูเพิ่งแลกของขวัญมาแล้วกูก็ได้หม้อสุกี้เหมือนเดิม
สีม่วงด้วย
อะไรอะพี่ อะไรอะพี่เครื่องปั่นไฟเหรอ
เทียนไง เทียนพรรษา
ชีวะอะไรอะไร คาชิวะ
เครื่องดูดฝุ่น
เฮ้ย
เฮ้ย
จะได้เป็นคนสะอาดกับเขาสักที
เปิดเปิด แกะเข้ามา
อันนี้อันนี้ของพี่ไกด์นะครับ เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เจ บี แอล
เออ
เจ บี แอล อิจฉากูนี่อิจฉากูกันนี่อิจฉานี่อิจฉา
คือน้องๆอยากจะให้แกะของขวัญวันเกิด ก็คือวันพรุ่งนี้วันเกิดผมก็เลย อ่ะโอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราแกะแล้วกันอ่ะไอ้ตูนเอาของกันมา
โอ้ย
อะไรวะ
ไม่รู้ไอ้เหี้ยมาสองกล่อง
จะเฮ้ยทำไม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ว่าละ
โอ้ย
โอ้
อ๋ออันนูน
เฮ้ยเป็นคนที่แบบกูโคตรคาดหวังกับตัวมันเลยเว้ยและอีกอย่างหนึงก็คือมันเป็นน้องชายกู มันอยู่กับกูทำงานกับกู ไปถ่ายงานททหลายจังหวัด มึงเชื่อไหม <coughs> มันเอาไข่เค็มมาให้กู
เดโดยู
Happy birthday Happy birthday
มานี่
อ่ะไปเป่า
เป่า
บ้านดับแล้ว
จุดใหม่จุดใหม่จุดใหม่
สามสองเป่า
เย้ ลูกหน้าใครเนี่ย
ขอบคุณครับขอบคุณ Happy Birthday นักกูลโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ สาธุ